เส้นกำกับเส้นหนึ่งของ hyperbola H ซึ่งมีแกนสังยุคขนานกับแกน y เส้นกำกับเส้นหนึ่งของ hyperbola H เนี่ย ขนานกับเส้นสัมผัสของเส้นโค้ง C ซึ่งมีฟังก์ชันเป็นแบบนี้ สัมผัสกันที่จุดสองลบสามส่วนสอง hyperbola H มีจุดยอดจุดหนึ่งอยู่ที่จุดห้า หนึ่งแล้วก็ผ่านจุดเจ็ดลบเจ็ดส่วนสองด้วย ถามว่าจุดโฟกัสของ hyperbola H ห่างกันกี่หน่วย อ่า จุดโฟกัสเนาะเราอาจจะนึกถึงอะไร c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอ่า ซึ่งแต่ว่าเรายังต้องอะไรเราต้องรู้ค่า a กับ b ซึ่งจากสมการมาตรฐานของ hyperbola เนาะมันก็จะมีอะไรความยาวแกนตามขวาง แล้วก็ความยาวแกนสังยุคซึ่งก็คือไอตัว a ตัว b นั่นแหละเราต้องหาตัว a ตัว b นี้ก่อน แล้วตัว a ตัว b เราจะหาจากไหน แล้วก็ใช้ข้อมูลที่มีอยู่นี่แหละในการช่วยหา a กับ b อ่ะ ซึ่งจากตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะ อะไรเดี๋ยวจะวาดวาดรูปให้ดูคร่าวๆก่อนอ๋อแต่เดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้ก่อน ความชันของเส้นโค้ง C ถูกไหมอ่ะ กับความชันของเส้นกำกับเนาะถ้าให้ hyperbola เป็นแบบนี้ แล้วมีเส้นกำกับแบบนี้ ถ้าความชันของเส้นนี้คือ m ความชันของเส้นนี้ก็ต้องเป็นลบ m จากสมการจากรูปสมการของ hyperbola เนาะซึ่งอ่าเดี๋ยวจะเขียนให้ดูอีกทีนึง แล้ว เส้นใดเส้นหนึ่งไงเนี่ย ขนานกับเส้นสัมผัสเส้นโค้ง C ที่มีฟังก์ชันอย่างนี้ที่จุดสองลบสามส่วนสอง อ่าแสดงว่าอะไรจากตรงนี้เนาะ เราก็จะรู้ไอตัวอัตราส่วนแล้วเนาะซึ่งจากสมการมาตรฐานเนาะเราก็จะรู้อะไรตัวอัตราส่วนเนาะ ที่อัตราส่วนของไอตัว a กับตัว b ที่เราจะหาซึ่งอ่า hyperbola นี้มีแกนสังยุคขนานกับแกน y ก็คือแกนตามขวางขนานแกน x นั่นแหละอ่าซึ่งเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะทำให้ดู จากตรงนี้เนาะเราก็ ดูไอตัวเส้นโค้งนี้ก่อน เรามาหาความชันของ เส้นโค้ง C ที่จุดอะไรสองลบสามส่วนสองเนาะ เส้นโค้ง C มีฟังก์ชันเป็นแบบนี้ เราจะหาความชันของ อะไร ของเส้นโค้ง C ที่จุดนี้หายังไง ถูกต้อง แล้วก็ใช้ความรู้เรื่องแคลคูลัสมาช่วยนิดนึง แล้วก็ให้ fx เนี่ยเท่ากับตัวนี้เลย x ยกกำลังสองลบ สาม x บวกด้วยหนึ่งส่วน x เพราะฉะนั้นอะไรความชันเนาะก็หาอนุพันธ์ของมัน จากตรงนี้เราก็ดิฟ ดิฟออกมาเลยก็จะเป็นอะไร สอง x ลบสาม แล้วก็ไอ้หนึ่งส่วน x นี้มันก็คือ x กำลังลบหนึ่ง ตบลบหนึ่งใช่ไหมลบหนึ่งเอาลงไปคูณแล้วก็เปลี่ยนเป็นลบสอง มันจากบวกนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลบเนาะเพราะว่ามีลบหนึ่งคูณข้างหน้าแล้วก็ x กำลังลบสองก็คือหนึ่งส่วน x กำลังสองเป็นแบบนี้อ่า แล้วก็หาความชันใช่ไหมที่จุดสองลบสามส่วนสองก็คืออะไรหาความชันที่จุด x เท่ากับสองแล้วก็แทนเข้าไป ก็จะเป็น สองคูณสองลบสามแล้วก็ลบด้วยหนึ่งส่วนสองกำลังสอง ตรงนี้สี่ลบสามเหลือหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งส่วนสี่นะก็จะเป็น สามส่วนสี่ อ่าจากตรงนี้ เราได้ความชันของ เส้นเส้นสัมผัสเส้นโค้งนี้แล้ว ที่จุดสองลบสามส่วนสอง ซึ่งมันจะขนานกับเส้นใดเส้นหนึ่งของเส้นกำกับ hyperbola H นี่แหละ อ่า จากตรงนี้เนาะ คราวนี้เดี๋ยวจะมาดูอะไร สมการเส้นกำกับของ hyperbola ก่อน ซึ่งถ้าใครจำได้ตรงนี้ก็อาจจะข้ามเลยก็ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูตรงสุดท้ายนิดนึงผลลัพธ์ที่ได้อ่ะ จากตรงนี้เนาะ เราก็ดูสมการมาตรฐานของ hyperbola ก่อน ซึ่งอะไร ซึ่ง hyperbola นี้ มีแกนสังยุคขนานแกน y ก็คืออะไรก็คือแกนตามขวางขนานแกน x นั่นแหละ ก็จะได้อะไรแกนตามขวางขนานแกน x เนาะก็จะเป็น อะไร เออเดี๋ยวให้จุดอันนี้ก่อน ให้จุด เอช เค เป็นจุดศูนย์กลาง อ่ะ ก็จะได้ x ลบ h กำลังสองส่วน a กำลังสองเนาะแล้วก็ลบด้วย y ลบ k กำลังสองส่วน b กำลังสอง เท่ากับหนึ่ง อ่าจากตรงนี้เนาะเราจะหาสมการเส้นกำกับใช่ไหมแล้วก็จัด y ให้อยู่ในรูป x เนาะ แล้วก็ย้าย y ไปอีกฝั่งหนึ่งเอาหนึ่งเข้ามาก็จะเป็น แบบนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยย้ายไปฝั่งนี้แล้วก็เอาหนึ่งมาเนาะก็จะเป็น x ลบ h กำลังสอง หาร a กำลังสองลบหนึ่ง อ๋อเออถูกแล้วลบหนึ่งลบหนึ่ง อ่าแล้วคราวนี้ยังไง พอเป็นแบบนี้ถ้าเราดูเส้นกำกับใช่ไหมเราก็จะดูในอะไร เราจะดูเส้นกำกับเราก็จะ เราก็จะพิจารณาในกรณีที่อะไร x กับ y มีค่ามากๆไปเลยซึ่ง เมื่อเราพิจารณาในกรณีที่ x กับ y มีค่ามากๆหรือว่ามีค่าน้อยมากๆเนี่ยซึ่งอันนี้มีค่ามากๆหรือน้อยมากๆไอ้ตรงนี้มันยกกำลังสองเนาะเพราะฉะนั้นมันมันเหมือนกันเออจะต่อให้ x มีค่ามากๆหรือว่า x มีค่าน้อยมากๆอ่ะ เราก็ ไอ้ตัวลบหนึ่งเนี่ย ก็จะไม่มีผลแล้วเราก็อาจจะสามารถ ละได้แต่ไอ้ตัวลบหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรทำให้ เรารู้ว่าไอ้ ไอ้ตัว hyperbola เนี่ยมัน มันอะไรมันไม่ได้สัมผัสกับเส้นกำกับนะเพียงแต่ว่าเส้นกำกับนี้เออเมื่อ x มีค่ามากๆมันก็จะมีค่าใกล้เคียงกัน อ่ะจากตรงนี้เราก็เส้นกำกับเนาะ เราก็ เราก็สามารถละไอ้ตัวลบหนึ่งออกไปได้ ก็จะได้ เป็นแบบนี้ คราวนี้ เราจะหาเส้นกำกับใช่ไหมเป็นเส้นตรงเนาะแล้วก็จัด y ให้อยู่ในรูป x แล้วก็เอา b กำลังสองไปคูณ แล้วก็ตรงนี้เป็น x ลบ h กำลังสองอ่ะ แล้วก็อะไร แล้วก็ ถอดถอดรากออกมาแต่ว่าตรงนี้มันก็จะมีสองตัวเนาะบวกกับลบ แล้วตรงนี้ก็ x ลบ h แล้วก็ y เอา k ไปบวก ก็จะเท่ากับอะไรบวกลบ b ส่วน a คูณด้วย x ลบ h แล้วก็บวก k จากตรงนี้ อันนี้คือสมการเส้นกำกับซึ่งมันมีสองเส้นเนาะ บวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง อ่าจากตรงนี้จะเห็นอะไร ถ้าเราดูความชันของเส้นกำกับนี้เนาะ ความชัน จะได้ว่าอะไรความชันเส้นกำกับเส้นหนึ่งคืออะไรคือ b ส่วน a เนาะในกรณีเป็นบวก อ่าแล้วความชันของเส้นกำกับอีกเส้นหนึ่งก็คือลบ b ส่วน a ก็คือในกรณีเป็นลบ อ่าเพราะมันมีสองเส้นเนาะเส้นกำกับเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าอะไร ความชัน โอ้ยความชันของเส้นกำกับ ของ hyperbola H คือ ลบ b ส่วน a แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือ b ส่วน a อ่า แสดงว่ามันจะต้องมีเหมือนที่อธิบายไปตอนแรกก็คือความชันของเส้นกำกับเนาะมันก็จะมีบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง อ่าซึ่งถ้าเส้นหนึ่งเป็น m อีกเส้นต้องเป็นลบ m จากตรงนี้ นี่เราก็ดูว่ามันมีเส้นหนึ่งใช่ไหม ที่ขนานกับความชัน ของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง นี้ที่จุดสองลบสาม สองซึ่งนี่ไง มันมีเส้นหนึ่งที่ขนานกันแสดงว่าอะไรขนานกันคือความชันเท่ากัน พอความชันเท่ากัน จากตรงนี้เนาะค่า b กับค่า a เนาะมันเป็นอะไรค่า b กับค่า a มันมากกว่าศูนย์เนาะอ่าแสดงว่าอะไรจากตรงนี้ค่า b กับค่า a มากกว่าศูนย์แสดงว่า b ส่วน a คือเป็นบวก แล้ว อะไรแล้ว เส้นสัมผัสเส้นโค้งนี้ที่มีความชันเนี่ยเส้นสัมผัสเส้นโค้ง C เนี่ยที่จุด x เท่ากับสองเนี่ยมีความชันสามส่วนสี่ขนานกับเส้นใดเส้นหนึ่งของ ของเส้นกำกับของ hyperbola แสดงว่าอะไรจากตรงนี้ความชันเท่ากันเนาะเท่ากับเส้นใดเส้นหนึ่งแต่นี่ความชันเป็นบวกแล้ว b กับ a มันมากกว่าศูนย์แสดงว่าแสดงว่า b ส่วน a นี่เป็นบวกตัวนี้เป็นลบ อ่าแสดงว่าหมายความว่าอะไร หมายความว่า ไอ ความอ่าเส้นเส้นสัมผัสเส้นโค้ง C เนี่ยขนานกับ เส้นนี้เส้นที่มีความชันเป็น b ส่วน a อ่าแล้วความชันเท่ากันหมายความว่าอะไรจากตรงนี้เนาะจะได้ b ส่วน a ก็คืออะไร แต่ตรงนี้จะได้ b ส่วน a คือสามส่วนสี่เลย เพราะมันขนานกันอ่ะเดี๋ยววาดรูปให้ดูนิดนึง อ่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมเส้นหนึ่งเป็นแบบนี้เส้นหนึ่งเป็นแบบนี้แต่ว่าอันนี้ความชันเป็นสามส่วนสี่สมมุติให้เป็นแบบนี้แสดงว่าอะไรนี่ b ส่วน a ก็คือเส้นนี้ ซึ่ง b ส่วน a มันก็คือสามส่วนสี่เพราะความชันเท่ากันเพราะเส้นมันขนานกันเนาะแต่ว่ามันไม่ได้ขนานกับเส้นนี้อ่า เพราะว่าความชันของเส้นโค้ง C ที่จุดสัมผัสเนาะมันเป็นบวกแล้วมันก็จะขนานกับเส้นที่มีความชันเป็นบวกของ hyperbola อ่า จากตรงนี้ ก็จะได้ b ส่วน a มาตัวหนึ่งละ แต่ว่าคราวนี้เรายังไม่รู้ เอช เค เนาะจุดศูนย์กลาง เราก็ มาดูข้อมูลที่เหลืออยู่ จากตรงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยว อ่าโอเคจากตรงนี้ โจทย์บอกว่าอะไรจุดยอด ของ hyperbola คือห้าหนึ่งซึ่งมันเป็นจุดหนึ่งนะจุดยอดมันจะมีสองจุดอ่าจุดที่ห่างจากจุดศูนย์กลางตามแนวแกนตามขวางเนาะ มันจะมีสองจุด อ่าซึ่งในนี้บอกว่าจุดห้าหนึ่งเป็นจุดยอด ของ hyperbola H แต่ตรงนี้ จุดห้าหนึ่งเป็นจุดยอดของ hyperbola H แล้ว อะไรแล้ว hyperbola เนี่ยมีแกนตามขวางขนานกับแกน x เนาะเพราะว่าโจทย์บอกแกนสังยุคขนานกับแกน y อ่ะ จากตรงนี้ จุดห้าหนึ่งเป็นจุดยอด ซึ่งไม่รู้แหละว่าอยู่ไหนสมมุติให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้เป็น เอช เค อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะจุดยอดอีกจุดหนึ่งซึ่งยังไม่รู้ แต่ว่าจากข้อมูลตรงเนี้ยสิ่งที่รู้คืออะไร k ถูกไหมเพราะว่าแนวแกนตามขวางขนานกับแกน x ซึ่งจุดยอดมันก็จะอะไร จุดยอดตรงนี้ก็จะทำให้ k เป็นหนึ่งแต่ h เป็นเท่าไหร่ยังไม่รู้นะ อ่าเพราะว่าแกนตามขวางขนานกับแกน x ก็จะได้อะไรจะได้ k เป็นหนึ่งละแน่ๆละหนึ่งตัว แต่ว่า h เป็นเท่าไหร่ยังไม่รู้นะ อ่า อ่าตรงนี้เดี๋ยวลบไปก่อน อ่าโอเค แล้วจากตรงนี้เนาะเราก็ อะไรมีจุดยอดจุดหนึ่งที่จุดห้าหนึ่งแล้วก็ผ่านจุดเจ็ดลบเจ็ดส่วนสองซึ่งจุดยอดมันก็คือจุดที่ hyperbola ผ่านด้วยนั่นแหละ เราก็เอาข้อมูลที่มีเนี่ย อ่าเอาจุดเนี่ยไปแทน ในสมการ hyperbola เลย ซึ่งตรงนี้เรารู้แล้วด้วยว่า k เท่ากับหนึ่งเนาะ อ่า เราก็อะไรเอาไปแทนเนาะ ก็จะได้อะไร อ่า ตรงนี้เนาะสมการนี้ ก็เอาจุดห้าไปแทน เอาจุดห้าหนึ่งไปแทน x เป็นห้าก็จะเป็นห้าลบ h กำลังสองตรงนี้ส่วน a กำลังสอง ลบด้วย จุดยอดเนาะตรงนี้เมื่อกี้บอกแล้วว่า k เป็นหนึ่งแล้วก็ จุดห้าหนึ่งก็เอาหนึ่งไปแทนแต่ว่าจะเห็นว่าอะไรตรงนี้มันจะเป็นศูนย์ อ่าหนึ่งลบหนึ่งนะตรงนี้ก็ตัดออกไปเลย จากตรงนี้ a มันมากกว่าศูนย์เนาะเพราะฉะนั้น สามารถเอาขึ้นไปคูณได้เลยนะ ก็จะเป็นห้าลบ h กำลังสองเท่ากับ a กำลังสอง อ่าอันนี้ได้มาละข้อมูลหนึ่งตัวซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปแทนอีกตัวหนึ่งนั่นแหละจากเนี่ยจุดเจ็ดลบเจ็ดส่วนสองเนี่ย เอาให้เป็นสมการดอกจันไปก่อน อ่า หลังจากนี้เราก็ อะไร hyperbola ผ่านจุดนี้เนาะเจ็ดลบเจ็ดส่วนสอง เราก็เหมือนเดิมเอาไปแทนอีกทีนึง ก็ อะไรเอาจุดไปแทนเรื่องนี้ x คือเจ็ดนะก็จะเป็นเจ็ดลบ h กำลังสอง หารด้วย a กำลังสองลบด้วย ตัวนี้ จากนี้เรารู้แล้วนะว่า k คือหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้น อะไรแล้วก็แทน y เป็นลบเจ็ดส่วนสองแล้วก็ลบหนึ่ง หารด้วย b กำลังสอง ตรงนี้เป็นกำลังสองไว้เนาะอ่าเท่ากับหนึ่ง แล้วคราวนี้เราก็คำนวณตรงนี้ ก็จะได้ เจ็ดลบ h กำลังสองส่วน a กำลังสองลบด้วยตรงนี้เป็นเก้าส่วนสองเนาะยกกำลังสองคืออะไรคือแปดสิบเอ็ดส่วนสี่ แปดสิบเอ็ดส่วนสี่เดี๋ยวเขียนแบบนี้เลยแล้วกันอ่า b กำลังสองก็จะเท่ากับหนึ่ง จากตรงนี้ อ่า คราวนี้ เราจะทำยังไงต่อ เรามีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ หรือว่าจะแทน a เข้าไปเลยไหม แล้วก็เนี่ยจะจะเป็น h เหมือนกันแต่ว่ายังติด b อยู่ คราวนี้เราจะแกะยังไง ตัว b เนี่ย เราจริงๆเราใช้ข้อมูลจากตรงนี้ก็ได้นี่ ที่เขียนไว้ตอนแรกที่ว่าอะไรที่ว่าเส้นสัมผัสเส้นโค้ง C ใช่ไหม มันขนานกับเส้นกำกับเส้นใดเส้นหนึ่งของ hyperbola ซึ่งมันจะทำให้อะไร b ส่วน a เนี่ยเท่ากัน ซึ่งจากนี้เราก็ใช้ตรงนี้มาช่วย เราก็จะได้อะไรอ่ะตรงนี้แล้วก็เอาให้เขียน b อยู่รูป a แล้วกันเอา a ไปคูณเนาะ b ก็จะเป็นสามส่วน สี่ a อ่ะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็อะไรแทน b เท่ากับสามส่วน สี่ a ลงไป แล้วก็คราวนี้มันก็จะเหลืออะไรเหลือ a แล้วเนาะ เหลือแต่ h กับ a ละซึ่งเรามีตรงนี้อีกก็คือ a อยู่ในรูป h อีกใช่ไหมอ่าแสดงว่าเดี๋ยวเราแก้บุ๊บบุ๊บบุ๊บออกมาก็จะได้ตัว h แล้วเราก็จะได้อะไรจุดศูนย์กลางเนาะ เอช เค ซึ่ง k เรารู้แต่แรกอยู่แล้ว อ่า เราก็เอา b เข้าไปแทน ก็จะเป็นเจ็ดลบ h กำลังสองส่วน a กำลังสองลบด้วยแปดสิบเอ็ดแล้วก็ตรงนี้สี่คูณกับอะไร ตรงนี้เนาะสามส่วน สี่ a เนาะ b คือสามส่วน สี่ a แล้วก็อ่ายกกำลังสองก็จะเป็นเก้าส่วนสิบหก a กำลังสอง เท่ากับหนึ่ง อ่าเป็นแบบนี้ จากตรงนี้จัดการตรงนี้นิดนึง ก็สี่ สี่ สิบหกแล้วก็ตรงนี้เป็นเก้า เก้า แปด สิบเอ็ดเนาะแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันเป็นหนึ่งส่วนสี่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไอ้หนึ่งส่วนสี่แล้วก็วกขึ้นไปข้างบนนะ ตรงนี้ไม่งงนะ อ่าตรงนี้เป็น เจ็ดลบ h กำลังสองส่วน a กำลังสองลบด้วย สามสิบหกเนาะสี่คูณเก้าแล้วก็ส่วน a กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อ่าคราวนี้ นี่ เรามี a กำลังสองอยู่นี่แล้ว เพราะฉะนั้นใช่แล้ว ถูกต้องเพราะฉะนั้น เราก็ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยน a กำลังสองให้เป็นตัวนี้เลย แล้วเราก็แก้บุ๊บบับบุ๊บบับได้ h ออกมาซึ่งโอเค อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเอาตรงนี้ a กำลังสอง a มันมากกว่าศูนย์เนาะเดี๋ยวเอา a กำลังสองขึ้นไปคูณก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นแบบนี้ เท่ากับ a กำลังสอง แล้วเราก็อะไร แทนไอ้สมการดอกจันที่ตั้งไว้เนี่ย เข้าไป เราก็จะได้ เจ็ดลบ h กำลังสอง ลบสามสิบหกเท่ากับ ห้าลบ h กำลังสองนี่ คราวนี้หลุดหมดละแล้วก็เหลือแต่ตัว h ละคราวนี้ก็ง่ายละ แล้วก็อ่าคราวนี้ก็คำนวณเนาะเดี๋ยวขอย้ายสามสิบหกไปแล้วก็เอาห้าลบ h กำลังสองอ่ะย้ายมาฝั่งนี้ซึ่งมันก็จะเป็นอะไรเป็นผลต่างกำลังสองเนาะอ่า เจ็ดลบ h กำลังสองลบด้วย ห้าลบ h กำลังสองเท่ากับสามสิบหกเห็นไหมว่าตรงนี้อ่า ผลต่างกำลังสองก็หน้าลบหลังนะเจ็ดลบ h ลบด้วยห้าลบ h ตรงนี้ h h ก็ตัดไปพอดีก็เหลือเจ็ดลบห้าเหลือสอง หน้าบวกหลัง ก็จะเป็นเอามาบวกกันเลยก็เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง แล้วก็ลบ สอง h เท่ากับสามสิบหก เอาสองนี้ไปหาร ก็จะเหลือสิบสองลบ สอง h คือสิบแปด เอาสิบสองไปลบก็จะเป็นอะไรเหลือหกเนาะแล้วก็จะได้ว่า h เท่ากับลบสาม อ่าเราได้มาละ เราได้ว่า h เท่ากับลบสามตอบหรือยัง ยังไม่หมดนะโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามจุดโฟกัสของ hyperbola ซึ่งจุดโฟกัส เราต้องรู้ a กับ b ก่อน แล้วก็ใช้ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเราถึงจะตอบได้ อ่าเพราะฉะนั้นแต่ตรงนี้เราได้ h มาละแล้วก็อันนี้ไงเอา h ยัดเข้าไปในดอกจันเนี่ย นี่เอา h ยัดเข้าไปในดอกจันเลย ก็จะได้อะไรจะได้ a เนาะ ก็จะได้ a กำลังสองเท่ากับ ห้า ลบด้วยลบ h เนาะเออห้าลบด้วย h อ่ะมันก็จะเป็นลบสาม กำลังสอง แต่ว่าอะไร a มันต้องมากกว่าศูนย์เนาะเพราะมันเป็นอะไร มันเป็นความยาว ก็จะได้ตรงนี้อะไร ตรงนี้ได้แปดเนาะ เพราะฉะนั้นจะได้ a เท่ากับแปด แล้วก็จะต่อเนื่องมาถึง b เนาะ นี่ไง b b ที่เราคิดเอาไว้ ก็จะได้ b เท่ากับอะไร สามส่วนสี่ a ก็จะเท่ากับแปดกับสี่เหลือสองก็จะเป็นหกอ่า จะได้ b เท่ากับหก คราวนี้เราได้ c แล้วเนาะ อ่า จุดโฟกัสใช่ไหม c เอาไว้หาจุดโฟกัส อ่า แสดงว่าอะไร เราก็ใช้ความสัมพันธ์เนาะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง อ่า อ่า เดี๋ยวเขียนอธิบายตรงนี้นิดนึงแล้วกัน อ่า เขียนว่า หาระยะ ห่าง จากจุดโฟกัส และจุดศูนย์กลาง อ่ะ ก็จะได้อะไร c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ก็จะเป็น a คือแปดก็จะเป็น a กำลังสองคือหกสิบสี่ b คือหกก็หก หก สามสิบหก เท่ากับหนึ่งร้อย ดังนั้นอะไร c กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อย c ก็คือสิบหน่วย อ่ะ คราวนี้ เสร็จละ แต่ว่าเวลาตอบ เขาถามว่าจุดโฟกัสของ hyperbola ห่างกันกี่หน่วย ซึ่งมันจะมีจุดศูนย์กลางตรงนี้ แล้วก็มีจุดโฟกัสสองจุดอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นมันจะห่างตรงนี้สิบ แล้วก็ห่างตรงนี้อีกสิบ เพราะฉะนั้นเวลาตอบต้องตอบยี่สิบนะ ทำมาหมดแล้วเดี๋ยวผิดตอนสุดท้ายอีก เพราะฉะนั้นจุดโฟกัสตรงนี้ของ hyperbola ทั้งสองจุดจะห่างกันยี่สิบหน่วยนะ เพราะว่า c คือสิบ เพราะว่าจุดศูนย์กลางแล้วมันก็จะมีจุดโฟกัสที่อยู่ทางขวาแล้วก็ทางซ้ายเนาะ เพราะอันนี้ เพราะอันนี้แกนสังยุคขนานแกน y ก็คือแกนตามขวางขนานกับแกน x เพราะฉะนั้นจุดโฟกัสก็จะอยู่ในแนวแกน x เอ่อ จุดโฟกัสจะอยู่ในแนวแกนตามขวางแหละ ซึ่งขนานกับแกน x อ่า เพราะฉะนั้นสุดท้ายเราจะตอบว่า จุดโฟกัสของ hyperbola H ห่างกันยี่สิบหน่วย เย้ เสร็จแล้ว ยาวมากเลยเนาะข้อนี้ <laughs> อ่ะ แล้วก็แบบนี้ เราตอนแรกก็เราใช้อะไร เราใช้แคลคูลัสมาช่วยนิดนึงเนาะในการหาความชัน แล้วก็จากตรงที่ว่าอะไร ความชัน เอ่อ จากตรงที่ว่าเส้นกำกับของ hyperbola เส้นหนึ่งเนี่ยที่ขนานกับความขนานกับอะไรเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ซึ่งขนานกันคือความชันเท่ากันเนาะ แสดงว่าเส้นใดเส้นหนึ่งของเส้นกำกับของ hyperbola เนี่ยมีความชันเท่ากับเส้นโค้ง C ที่จุด สองลบสามส่วนสอง อ่า แล้วเราก็ใช้ตรงเนี้ยเป็นข้อมูลในการช่วยหา ไอตัวอะไรตัวจุดยอดเออไม่ใช่ไอตัวจุดศูนย์กลางเพราะเพราะว่าจากตรงนี้เนาะอ่าแกนตามขวางขนานแกน x ซึ่งบอกจุดยอดจุดหนึ่งมา เราเพราะฉะนั้นเราจุดยอด h h k เนี่ยเราก็จะรู้อะไรเราจะรู้ตัว k แน่ๆเพราะว่าบอกจุดยอดมาซึ่ง hyperbola นี้มันแกนตามขวางขนานแกน x เนาะแล้วบอกจุดยอดมาแสดงว่าอะไร แสดงว่าจากตรงนี้จุดยอดห้า หนึ่ง แสดงว่าเราก็จะได้แล้วแน่ๆว่าอะไร k คือหนึ่งแล้วเราก็ไปหาจุดยอด h อีกทีหนึ่งแล้วเราก็ใช้ไอตัวข้อมูลนี้แหละที่ว่ามันผ่านจุดสองจุดเนี่ยเอาไปแทน แล้วก็ ใช้ความสัมพันธ์ของตัว A กับตัว B ที่เราหาไว้ตอนแรกเนาะ แล้วก็เอามา นั่นแหละแล้วก็เอามาแทนแล้วก็แก้สมการออกมา แล้วสุดท้ายเราได้ h เราได้จุดยอดมาซึ่งเราได้ค่า h ตัวนี้มาแล้วสุดท้ายก็เอา h ไปแทนแล้วก็หาระยะห่างของจุดโฟกัสออกมาสุดท้ายได้ยี่สิบหน่วย โอเค ไว้เจอกันใหม่วันนี้พอแค่นี้